สวัสดี
อัดเลย
โอ้สะอาดนะ
หรือไอ้ที่เรื่อยเกิดแต่ว่า
โอ้ยน่ะเลิกไอ้คนนั้นน่าจะทำขายเลย
แต่เรื่องจูนเรื่อยเรื่องจูนโอ้ที่ตะโกนนี่
ฟัง
แม่ที่ มาจูน อยาก มีอะไรเนี่ย ดูแล แม่ก็เก่าข้าง
นี่ก็ไว้หนักหน่อยที่ที่สุดนั่ง
แต่ก็เลยก็ บุญตัวแต่ว่าตัวตัวนี้ ตัวมาตัวมาโอ้ย
สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับนอกจากที่เรานะครับขายผลไม้ออนไลน์นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ น้องปานฝันของเรานะครับก็ได้ หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เนาะ เหนื่อยนะครับเพราะว่าน้องนะครับตื่นตั้งแต่นะครับ บ่าย 3นะครับวันนี้นะครับก็เลยนะครับ พอเรานะครับ ขายผลไม้ออนไลน์นะครับเสร็จน้องก็เลย ได้ ง่วงพอดีนะครับก็เลย เรานะครับได้ปูที่นอนนะครับไว้ให้กับน้องนะครับแล้วก็ มานอนตรงนี้เลยนะครับ ตอนเย็นนะครับก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนเที่ยงนะครับมีอีกที่หนึ่งนะครับ <laughs> น้องก็จะมีอยู่ที่2ที่นะครับตอนเย็นกับตอนกลางวันนะครับจะเปลี่ยนที่นะครับผม วันนี้ไม่ดื้อ <coughs> วันนี้ไม่ดื้อนะครับไม่งอแงนะครับวันนี้ก็เพราะว่านะครับน้องได้เหนื่อยนะครับก็เลย อาจ จะไม่งอแงเท่าไหร่นะครับไม่งอแงเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ หลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลับปุ๋ยเลยนะครับ ก็ พ่อควานนะครับ ก็ห่มผ้าห่มให้น้องด้วยนะครับ ผมก็ เพราะว่า <laughs> อากาศมันเย็นนะครับ อากาศมันเย็น ก็ไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอากาศเริ่มจะเย็นๆนะครับ ก็มียุงด้วยนะครับ ก็เลย นะครับ เปิดพัดลมนะครับ ให้น้องด้วยนะครับ เปิดพัดลมแบบส่ายนะครับ เพราะว่ายุงนะครับ ก็จะมากัดน้องนะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับผมนะครับแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมที่ เข้ามานะครับ ผมเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับ ของน้องปันฝันนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ ที่ช่วย เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ให้กับครอบครัวนะครับ ของน้องปันฝันเองนะครับ เนาะ พ่อควานนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ผมที่ช่วยเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับ ครอบครัวนะครับ ของน้องปันฝันเองเนาะนะครับ วันนี้ น้องได้หลับปุ๋ยแล้วนะครับ ผมแม่แม่ FC นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ทุ่มกับ <coughs> 45 นาทีนะครับ ทุ่ม 45นะครับ ก็จะถึง2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้น้องก็ได้หลับปุ๋ยแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าขายผลไม้เสร็จนะครับ น้องก็ได้กินนมนะครับกินนมเสร็จนะครับ ก็ได้มานอนอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นแม่หญิงนะครับ <laughs> ตรงนี้กินอาหารไปด้วยโยกไปด้วยนะครับ เต้นไปด้วยนะครับผมนี่ <laughs> โอ้แม่หญิงของเรานะครับ กินหญ้าเนเปียโอ้ดูเคี้ยวนะครับ เคี้ยวแบบอร่อยเลยนะครับเนี่ย กินแบบอร่อยเลยนะครับ แม่หญิงของเรา นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ คนป้าส้มโอนะครับ ก็จะอยู่ใกล้กันนะครับ
ช่วยตัว ทำช่วยมือบ้านทำช่วยตรงไหน
นี่นะครับผม เป็นป้าส้มโอนะครับ โอ้ ก็เป็นที่นอนนะครับของพ่อควานนะครับ <laughs> ก็มีควาน ควานยอดทองนะครับ มานอนเป็น ตั้งแต่คลอดนะครับ ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ <laughs> ก็มา ช่วยนะครับ ขายผลไม้ออนไลน์บ้างนะครับ ก็มาช่วย ช่วยนอนเป็นเพื่อนนะครับ โอ้ หลับปุ๋ยเลย ไอออนโอเนอะ เพื่อนหันเนาะ ไอออนโอเนอะส้มโอ ลิ้นห้อยด้วยนะครับผม <laughs> น้ำลายยืดแล้ว <laughs> โอ้ปานฝันคนสวยของเรานะครับ เล่นจนเหนื่อยนะครับ วันนี้ก็มียอดทองมาเล่นกับน้องด้วยนะครับ มา ขายผลไม้ด้วยนะครับ มาช่วยขายผลไม้นะครับ จนหมดเนาะนะครับผม <laughs> ก็มาช่วยนะครับของ ยอดทองนะครับ มาช่วยขายผลไม้นะครับ ให้กับน้องปานฝันนะครับเนาะเพื่อจะได้ คะแนนนะครับ ผมที่จะเก็บไว้นะครับ ที่จะ จ่ายค่าแรงช่างเนาะนะครับ ผมก็อยู่ที่10,000นะครับ 2,000 คะแนนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะเราที่เรานะครับหาขายผลไม้ออนไลน์นะครับ ที่ จะหาคะแนนนะครับ ให้กับค่าแรงช่างเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะนะครับ ผม นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตื่นหรือเปล่าเนาะโอ้โห เอาทิ้งนะครับผมนี่เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ <laughs> เคลียร์ผ้าห่มออกนะครับ <laughs> โอ้ยตัวเล็กของเรานะครับ
1 2 3 4 5 9 6 7 8 9 10
หลับปุ๋ยเลยนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ดื้อนะครับ ไม่งอแงด้วยนะครับ มาถึงก็ลงตัวเลยนะครับ
1
ทุกที่นะครับก็จะ งอแงหน่อยนะครับ วันนี้ไม่งอแงเพราะว่าเหนื่อยนะครับ เพราะว่ายอดทองมาเล่นด้วยนะครับ ก็น้องดีดนะครับ <laughs> ไม่ออกจาก ที่ยอดทองเลยนะครับ ขายหมดนะครับผลไม้หมดนะครับ ยอดทองก็ได้กลับบ้านแล้วก็ น้องนะครับ แล้วก็มาได้กินนมนะครับ กินนมเสร็จก็มาปูพ่อควานได้ปูที่นอนนะครับ ไว้ให้แล้วก็ น้องก็ได้มานอนพอดีเลยนะครับ
แต่เยอะ อยู่ในน้ำเลยเยอะ ที่นี่เยอะเยอะนี่นะ ไปเรียนเรียนร้อนนะ การโตแล้วโต มีการ การดี ที่อยากเป็นดี อาจจะเป็นอาโล
คลิปนี้นะครับผมก็
หรือ
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปนะครับของพ่อควานใหม่ๆเนาะนะครับ ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ